ก็เอิ้นว่ายังบ่แล้วแต่อยากอวดเนาะค่ะ ไอ้ตรงโครงเสื้อแล้วแล้วก็ตัวนี้จะใส่เป็นถัก ถัก knitting นะคะ แต่บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่อันไหมเบอร์น้อยปานใดนะคะบ่บ่ค่อยเก่งเรื่อง knitting แต่ก็พอพอพอไปได้นะคะ แขน แขนแล้วแล้ว ไอ้ตรงชายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็เลยบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดแบบใด ที่แรกว่าจะถักอ่าเป็น motif แล้วก็มาติดขี้คร้านเย็บเพราะเกิดเย็บติดกัน ย้านได้แบบ ความยืดหยุ่นมันจะเบิดน่ะนะค่ะ เพราะว่าจั่งซี้มันจะยืดหยุ่นได้แม่นบ่ ก็เลยเอาแบบว่า ถักใบมาติดเบิ่งแต่ว่าพวกดอกมันเนี่ยสิถักยืดกันไปเลยน่ะนะค่ะ ถามคนอยู่บ้านคนว่าเนาะข้อยบ่มักแบบนี้ปานใดเราโอ้ยเนาะก็เฮ็ดให้เบิ่งแบบใหม่ๆเบิ่งค่ะ คันเฮ็ดเบิดโตจั่งซี้มันก็จะเป็นแบบ มันแล้วแต่คนมักเนาะ แล้วแต่คนมัก แต่ก็ลองเบิ่งค่ะว่ามัน มันสิเป็นจั่งใดคือไหมไหมไหมตัวนี้มันเป็นไหมรีไซเคิลน่ะนะค่ะสีมันก็บ่ได้หลากหลาย ก็เลยเบิ่งว่า จะเอามาเฮ็ดจั่งใดให้มันมีมีมีสีสันมี colorful ขึ้นน่ะนะค่ะแขนเขินมันก็โอเคอยู่ แต่คันเฉพาะแต่ขามันก็จะเบิ่งเรียบไปเนาะ ก็ลองเฮ็ดเฮ็ดสิ่งใหม่ๆเบิ่งอะนะค่ะ ลองเบิ่งเทื่อเทื่อมัน คันบ่งามก็ใส่อยู่เรือนเนาะค่ะคันงามก็จั่งใส่ออกไปข้างนอก เพิ่งได้สองดอกเอง บ่ทันได้แล้วแล้วก็แต่หั้นอยากอวด เรื่องของคนอยากอวด นี่ค่ะ ก็จะมีบ่หลายสีปานใด แต่ถ้าถ้าถ้าโอ๊ยพ่อใหญ่
What can I do?
เอ๋ยมาหาจามใส่คลิปข่อยนี่